อย่ามาทำป่าเถื่อนกับฉันอย่างนี้นะริคาโด บทร้ายจะรับหลายครั้งแล้วค่ะแต่ร้ายถึงร้ายที่สุดเนี่ยเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับในบทฟาร่าของรังหนาวนะคะมีใครบ้างที่รู้ว่าฟาร่าเจ็บปวดแค่ไหนที่เห็นผู้ชายที่ฟาร่ารัก มีความสุขอยู่กับคนอื่น
อย่างแกนะเป็นได้แค่เมียน้อยเท่านั้นแหละ
นี่แสดงว่าคุณไม่รู้จริงนะคะ ถ้าตามพฤตินัยแล้วฟาร่าเป็นเมียหลวงค่ะฟาร่าก็ค่อนข้างจะฟาร่าเป็นคนถือตัวนะคะหยิ่งเพราะว่าตัวเองอยู่ในชาติตระกูลที่ดีนะคะหยิ่งก็เลยทำให้ตัวเองติดอยู่กับการที่ จะต้องดีที่สุดดีถึงดีที่สุดแล้วก็ เมื่อไม่ได้หรือเมื่อถึงเวลาในชีวิตที่ต้องตกต่ำจะทนไม่ได้ยอมไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องได้มาจะต้องได้สิ่งเหล่านั้นคืนมาขวนขวายถึงขั้นกระหายใครจะเป็นยังไงไม่รู้ตัวเองต้องแบบ ทำให้ตัวเองดีขึ้นมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนอย่างฟาร่า ไม่ใช่จะให้คุณมาไล่ง่ายๆนะ ฟาร่าไม่ยอมสูญเสียอะไรอีกแล้ว คุณต้องเลิกติดต่อกับมันต้องเลิกคบมันต้องเลิกพบมันได้ยินไหม ใช่ ฉันรักมัชพล และมัชพลเขาก็อาจรักฉัน แต่เรายังไม่มีอะไรกันเกินเลย
นอกจากคุณคิดที่จะนอกใจผัวตัวเอง ยังคิดที่จะแย่งผัวชาวบ้านอีกใช่ไหม
หุบปากเน่าๆของคุณสักที ถ้าคุณดีจริงลูกกับเมียจะต้องมาลำบากลำบนอยู่อย่างนี้เหรอ
ที่พี่เลือกเปิ้ลเนี่ยเพราะว่าหนึ่งความสามารถเขามี แล้วก็ มั่นใจว่า เขาคือคนที่เหมาะกับคนที่จะเป็นฟาร่าในเรื่องนี้ แล้วก็มีบางคนนะคะที่บอกว่าเอ๊ะไม่น่าใช่เพราะว่าบุคลิกเขาหรืออะไรเนี่ยไม่น่าจะใช่ฟาร่าแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ก็อยากให้ดูผลงานเวลาออกมาว่าเราได้เปลี่ยน ค่อนข้างเยอะมากสำหรับเปิ้ลเนี่ยคือทั้งทรงผม ทั้งการแต่งหน้าโดยเฉพาะการแต่งหน้าเนี่ยเราจ้างสไตลิสต์มาเลยว่าเราต้องการเปิ้ลในลักษณะแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ ให้ออกมาเฉดนี้สีแบบนี้อะไรแบบนี้ แล้วก็ออกมาแล้วมันก็โอเค
ฟาร่าเป็นคนที่ ยอมไม่ได้กับการสูญเสียค่ะ สูญเสียอะไรไม่ได้ที่สิ่งที่ตัวเองมีอยู่จะต้องมีอยู่อย่างนั้น เสียอะไรไปไม่ได้เช่นความรวยการมีฐานะดีมากๆหรือว่าคนที่ตัวเองรัก สิ่งอะไรที่เป็นคนยึดติดค่ะในขณะเดียวกันก็ต้องดูดีอยู่ตลอดเวลา ต้องสวยต้องงาม บุคลิกต้องคือจริงๆอาจจะตกต่ำแล้วแต่ว่าเดินไปพบหน้าผู้คนนี้จะต้องฉัน ดีที่สุดสวยที่สุดชารอน สวยไหม สวยมาก ในที่สุดก็มาถึงวันนี้จนได้ ฉันอยากรู้นักว่าถ้าคุณตยาคีรู้ จะเสียใจมากไหมนะทำไมถึงตัดสินใจรับบทนี้ เป็นเพราะว่า นักแสดงโดยส่วนใหญ่นะคะต้องการที่จะยิ่งสำหรับนักแสดงที่อยู่ในวงการมานานมากๆเนี่ยนะคะต้องการที่จะได้รับบทที่แปลกออกไป มันทำให้ตัวเองได้รู้สึกว่า มีค่าขึ้นนะคะได้พัฒนาตัวเองขึ้นด้วยเล่นอยู่แต่บทเดิมซ้ำๆซ้ำๆคนดูก็จะชินอยู่กับภาพว่าเขาต้องเป็นแบบนี้เป็นภาพพจน์อย่างนี้ตลอดพอมามีบทฟาร่าที่ต้อง ร้ายจนถึงขั้นเห็นแก่ตัวขนาดนี้นะคะแต่ว่าสวยเราก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยน่าสนใจแล้วก็อยากเล่นมากอะค่ะ ทำไมเราต้องฝืนความรู้สึกตัวเราเองด้วยคะ มัชพลก็จะไม่มีวันทิ้งคุณแน่ ถึงแม้ว่าเราจะรักกันมากก็ตาม ส่วนฟาร่าเองฟาร่าก็ ไม่อยากทำร้ายคุณค่ะ บอกตรงๆนะคะว่าสงสารค่ะ คนดูคงต้องการที่จะดูอะไรที่มัน หลากหลายมากกว่านะคะคนดูเขาเปลี่ยนจากสังคมเมื่อก่อนนู้นมากเลยนะคะคิดว่าเขารับได้ค่ะไม่ห่วงตรงนี้ค่ะโกหกหน้าด้าน <laughs> เขาต้องมาเจอคุณสิเขาถึงได้รู้เรื่องการ์ดแต่งงาน นี่คงมาบำรุงบำเรอกันจนล้นน่ะสิ
อ๋อ ที่ฉันไม่ทราบนี่คะ ว่าจะต้องรายงานคุณทุกอย่าง เพราะคุณเองก็ไม่เคยทำแบบนั้น เมื่อตอนที่เขาแอบไปหาคุณเมื่อก่อนนี้
อ๋อ นี่ยอมรับแล้วเหรอว่ากำลังจะมาเป็นเมียน้อยฉันเป็นเมียเก็บเขา
คุณเองก็ยังเคยเชิดหน้ายอมรับอย่างภาคภูมิใจซะด้วยที่จะมาเป็นเมียน้อยฉัน แล้วทำไมล่ะคะ ทำไมฉันจะยอมรับบ้างไม่ได้ที่จะเป็นเมียน้อยคุณ
เตรียมตัวกับการรับบทฟาร่าตัวเองนะคะโดยส่วนตัวเองก็จะอ่านหนังสือหาซื้อหนังสือมาอ่านทำความเข้าใจ ตรงนี้อาจจะมีการปรับบ้างในบทของฟาร่าในนิยายนะคะกับฟาร่าที่เราเอามาทำเป็นเรื่องราวนี่ตัวฟาร่าจริงๆจะเป็นฝรั่งเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเราทำเป็นฝรั่งจริงๆในตาสีฟ้าก็คงจะดูดีไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องภาษา เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นฟาร่าต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเลยนะคะ <laughs> ซึ่งก็จะยากในการดูและทำความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นต้องมีการปรับบทตรงนี้บ้าง ในส่วนของทีมงานก็จะมีการ ช่วยเสริมในสิ่งที่เราไม่มีค่ะอย่างเช่นฟาร่าต้องดูสวยงามอาจจะไม่ถึงกับเซ็กซี่มากแต่ก็ต้อง มีนู่นมีนี่ที่ทำให้ผู้ชาย มองแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องดูเองดีกว่ามั้งคะ ฟาร่าแค่คิดว่า เราเป็นเพื่อนเก่ากัน
แค่รู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งพร้อมจะเข้าใจ ไม่ต้องคุยอะไรก็ สบายใจแล้วครับ ขอบคุณมาก
เรื่องการแต่งตัวอีกนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันตั้งแต่ ศีรษะเลยนะคะจดปลายเท้าเลยเพราะว่าผมต้องทำดูดี ชุดเสื้อผ้าก็ต้องดู ค่อนข้างจะ สวยเซ็กซี่นะคะมีบางชุดที่ เวลาคุยกับสามีในเรื่องนะคะคุณไมเคิล หรือว่าคุยกับคุณแซมซึ่งเป็นสามีเก่าสามีทั้งสองคนนะคะก็ จะใส่ เสื้อ ประเภทว่า มีหูเดียวอะไรเงี้ยซึ่งตัวเองไม่มีโดยตัวจริงแล้วจะไม่มีใส่ชุดแบบนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างเล่นลำบากแล้วต้องตั้งใจอย่างสูงนะคะเพราะว่าตั้งแต่ศีรษะก็ทำต้องคอยระมัดระวังหน้าตาแต่งจะทานข้าวอะไรก็ต้องระวังหรือเวลาจะพูดยังไง ให้ดูดีอะไรเงี้ยนะคะจะต้องระวังหมดจนกระทั่งเสื้อผ้าบางทีเราไม่เคยใส่อย่างนี้แล้วจะคล่องตัวจนถึงรองเท้าที่ต้องใส่รองเท้าส้นสูงอยู่ตลอดเวลาเพราะจะทำให้ดูเพรียวเดินแล้วสง่ามากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็เรียกว่าเป็นโหยากอะค่ะเป็นฟาร่าเนี่ยแต่ก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ
ในเรื่องนี้ Lady ฟาร่าเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ต้องดูดีมากๆแล้วก็ต้องดูให้เป็นผู้ดีอังกฤษแต่พูดง่ายๆแล้วก็ออกในทางเซ็กซี่หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจำเป็นต้องลงทุนตัดทั้งหมดเลยให้กับเปิ้ลเขาคนเดียว
บิลลี่พอกลับมาจากบ้านคุณแล้วบ่นใหญ่เลยค่ะ
ทำไมเหรอ
ก็เด็กนะคะก็ชอบวิ่งเล่นที่กว้างๆมากกว่าห้องเล็กๆในโรงแรม ถึงจะมีที่วิ่งเล่นในโรงแรมนี่บ้างนะคะมันก็ไม่เป็นส่วนตัวนะคะ
แรกๆเลยเนี่ยพอบอกว่าเปิ้ลจะมาเล่นเป็นตัวนี้เนี่ยพี่แซมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะบอกเฮ้ยพี่ปิ่นได้เหรอใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า พี่มีความมั่นใจเพราะว่าตอนที่ทำตะวันยอแสงเหมือนกันพี่ก็เปลี่ยนเขาเลยกลายเป็นยายสายแล้วก็บ้าบอไปเลยคือเขาเล่นอะไรได้เป็นตัวละครนั้นจริงๆพอเขามาเล่นเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มีความ ต้องบอกว่าอดทนในการที่จะต้องทำผมเป็นชั่วโมงแต่งหน้าเป็นชั่วโมงอะไรเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีความพยายามมากแล้วออกมาดีดีเยี่ยมเลยดีเยี่ยมเลย
คุณลืมไปแล้วสิว่าถ้าฉันไม่เห็นแก่ประโยชน์ที่มันจะตามมา คุณก็ไม่มีหวังอะไรอีกแล้วในธุรกิจไหนๆ แต่สิ่งที่ฉันต้องการที่สุด คือความอยู่รอดของทุกคน พอใจค่ะพอใจเพราะว่า ในฉากพวกเราทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะจะมีลูกอีก2คนนะคะคือน้องจีโน่กับน้องไม้เป็น ลูกของฟาร่าทั้งสองคนนะคะ ก็ มี เรื่องราว บางทีเด็กเล่นได้เล่นไม่ได้ หรือเขาไม่เข้าใจอะไรเขาก็จะพูดมากลางคันอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องที่พวกเราได้ขำๆกันอยู่บ่อยๆเหมือนกันค่ะ สำหรับเรื่องรังหนาวนะคะ มี ฉายช่อง 3เมื่อไหร่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตาม ชมว่า เปิ้ลเมื่อมาเป็นฟาร่าร้ายจนถึงร้ายที่สุดจนเห็นแก่ตัวเนี่ยค่ะเปิ้ลทำได้ เหมือนไหมแล้วก็ ต้องแก้ไขตรงไหนอีกหรือเปล่าเปิ้ลก็จะคอยเปิดใจรับฟัง คำติชมนะคะเอาคำติอย่างเดียวก็ได้ค่ะไม่ต้องชมนะคะอยากให้ดูเรื่องรังหนาวกันทุกๆคนนะคะขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ